สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้เอสก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะ นำมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผล ของวันที่เก้ากันก่อนนะคะพี่น้องจ๋าค่อยดูของวันที่สิบเอ็ดเนาะ อ่ะวันที่เก้านะคะผลที่ออกหกตัวก็คือศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สาม สองนะคะ อ่ะมาดูตารางกันก่อนนะคะ ศูนย์นะคะศูนย์แอดไม่มีเนาะ ส่วนสี่ สี่มานะคะสี่มาสองตัว อ่ะหนึ่งมานะคะ สาม สามมานะคะ ขาดศูนย์กับสองเนาะพี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะนะคะ ล่างของหกตัวก็คือศูนย์ สี่แอดก็หลุดไปเนาะ ล่างของ ห้าตัวนะคะแอดสรุปทั้งหกตัวห้าตัวแล้วก็สี่ตัวเนาะส่วนสามตัวบนก็เหมือนกันนะคะ อ่าล่างของห้าตัวก็หลุดไปเนาะล่างของสี่ตัวสี่ หนึ่งนะคะสี่ หนึ่งเข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋า มาตารางเนาะ ส่วนสามตัวบนหนึ่ง สาม สองอ่าแอดก็หลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าตัวเจาะก็หลุดเนาะ อ่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะสำหรับแนวทางของวันที่เก้าเนาะ อ่าเข้าต่อเนื่องมา สามงวด ของเดือนนี้นะคะ อ่ะอันนี้ที่แอดจดไว้เนาะของเดือน มีนาคม เข้าทั้งสามสูตร อันนี้ก็เข้าทั้งสามสูตรนะคะ วันที่เจ็ดก็เข้านะคะต่อเนื่องกันมาเนาะตัวเจาะเจาะเข้าหมดสูตร อันนี้เม็ดเดียวอันนี้ชุดสองตัวบนล่างแล้วก็อันนี้ชุดโค้งสุดท้ายนะคะเข้า ทุกสูตรสามงวดติดมาหลุดของวันที่เก้านะคะ วันที่เก้า อ่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะแล้วก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูกันนะคะว่า ตารางกำลังวันวันนี้มีตัวไหนกันบ้างเนาะ อ่าสำหรับตารางกำลังวันนะคะก็จะมีเก้า สี่ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ อ่า ตัวเด่นของแอดก็คือศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์นี้นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่า มาดูกัน สามตัวนี้นะคะ ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เด้อ ตัวที่แอดจับคู่ออกมานะคะ ก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้า อย่าลืมนะคะ เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ กลับเป็นศูนย์หกด้วยนะคะ สี่ห้า นะคะ เก้าสี่ สี่ห้า เก้าสี่ เก้าห้า หกแปด นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะ สำหรับชุดกันในวันนี้นะคะ สี่ศูนย์ นะคะ มาแล้วมาอีกได้เนาะพี่น้องจ๋า ห้าเจ็ด เก้าหก เจ็ดแปด นะคะ อ่า ส่วนกันเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด อ่ะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับแนวทางในวันนี้ มี ศูนย์ห้า นะคะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า ดึกแล้วเนาะ อ่ะ ศูนย์เก้า ก็กลับหัวเป็น ศูนย์หก ด้วยนะคะ อ่ะ ตัวต่อมานะคะ สี่ห้า เก้าห้า นะคะ อย่าลืมเป็น หกห้า ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า หกห้า หกสี่ เนาะ อ่า ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี ห้าเจ็ด เจ็ดแปด นะคะ อ่าส่วนการเบิ้ลนะคะเป็นเจ็ดเจ็ดกับหกหก อ่าเจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ